สวัสดีท่านผู้ฟังทาง Business Escape Broadcast ทุกท่านนะครับ วันนี้เราคงได้รับข่าวเรื่องการขยายเวลาพรกฉุกเฉินออกไปอีก1เดือนนะครับ ซึ่งหลายท่านคงต้องทำงานแบบ work from home ต่อเนื่องนะครับ ต่อไปเป็นเดือนที่ 2 หลายท่านเริ่มตั้งคำถามครับว่าสถานการณ์เรื่องโควิด -19 จะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหน ในส่วนตัวของผมนะครับคิดว่า ในช่วงณเวลาตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ด้านสาธารณสุขคงดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากคนไทยยังคงมีวินัยกับการทำ Social Distancing แต่จะให้สิ้นสุดสถานการณ์วิกฤตนี้เลยเนี่ย คงต้องรอการมีวัคซีนนะครับป้องกัน ซึ่งจะต้องรออีกประมาณ 1 ปีเป็นอย่างน้อย แต่สำหรับผลกระทบทางธุรกิจนะครับ จริงๆแล้วมีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจาก Trade War แล้วตั้งแต่ต้นปี 2020 ก็เริ่มมีผลกระทบจากโควิด -19 โดยผมจะขอแบ่งธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ออกเป็นกลุ่มนะครับ แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกนะครับจะเป็นกลุ่มธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากผู้บริโภคลดลงหรือหายไป ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มยานยนต์อสังหาริมทรัพย์ ผลิตภัณฑ์และการบริการทางด้านการเงิน เครื่องใช้ไฟฟ้าจิวเวลรี่ สินค้าหรูๆต่างๆ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือกลุ่มการท่องเที่ยว กลุ่มธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการใช้พรกฉุกเฉิน และมาตรการภาครัฐต่างๆ เช่น นะครับ สถานความงาม สถาบันกวดวิชา ร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ ผับบาร์ ร้านตัดผม นะครับ เป็นต้น ธุรกิจที่ได้ประโยชน์จากสถานการณ์โควิด -19 มีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น กลุ่มธุรกิจที่ให้บริการเกี่ยว online streaming food delivery ช้อปปิ้งออนไลน์ และโลจิสติก เราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยคงจะต้องต่อเนื่องยาวนานพอสมควร กว่าจะถึงจุดที่คลี่คลาย ซึ่งการกักตัวอยู่บ้านและการทำงานแบบ work from home จะทำให้พฤติกรรมของผู้คนเนี่ยเปลี่ยนไปในหลายด้าน แต่จะมีพฤติกรรมอะไรบ้างของคนไทยที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงวิกฤตโควิด -19 นั้น ผมขอนำข้อมูลผลการวิจัยของบริษัทคันธาประเทศไทย มาเป็นตัวอ้างอิงในการสรุปนะครับ ซึ่งพบว่า อันที่หนึ่งเลย คนไทยกังวลสถานการณ์เศรษฐกิจมากกว่าเรื่องสุขภาพ และหันมาให้ความสำคัญทางด้านการใช้จ่ายเงินมากขึ้นนะครับ โดยพบว่า 66% ของคนไทยเนี่ยเริ่มหันมาให้ความสำคัญในด้านการวางแผนการใช้เงิน 54% เป็นห่วงถึงอนาคตด้านเศรษฐกิจของประเทศไทย 52% เริ่มมีความกังวลต่อสุขภาพของตนเอง ข้อที่2นะครับจากผลการวิจัยพบว่าคนไทยมีความตระหนักกับวิกฤตโควิด -19 โดยแพลตฟอร์มยอดนิยมที่คนไทยใช้ในการพูดและกล่าวถึงสถานการณ์นี้ก็คือ Twitter ครับอยู่ที่ 65% และอยู่บน Facebook อีกประมาณ 20% และข้อมูลในภาพรวมพบว่าคนไทยเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ข้อที่3นะครับคนไทยมีการปรับตัวโดยเลี่ยงการไปร้านแบบออฟไลน์ หันไปซื้อของแบบออนไลน์แทน มีการใช้บริการสตรีมมิ่ง Delivery มากขึ้นโดยพบว่า 52% มีการใช้บริการออนไลน์สตรีมมิ่งมากขึ้น 44% เนี่ยมีการใช้บริการ food delivery มากขึ้น 38% มีการใช้บริการช้อปปิ้งออนไลน์มากขึ้น ข้อที่ 4 คนไทยต้องการสินค้าที่ตอบโจทย์ความคุ้มค่า คุ้มราคา และใส่ใจกับความปลอดภัยและแหล่งที่มามากขึ้นครับ โดยพบว่า 65% ของคนไทยให้ความสำคัญกับความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของ Food Safety และแหล่งผลิตหรือแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์นั้นๆมากขึ้น 50% ของคนไทยครับ ต้องการสินค้าที่ตอบโจทย์ความคุ้มค่าคุ้มราคา เรามาดูกันนะครับว่าแล้วหลังจากนี้ไป เมื่อสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ผ่านพ้นไปแล้ว จะมีพฤติกรรมใดบ้างของคนไทยที่จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หรือที่เรียกกันว่าเกิดเป็น New Normal เพื่อที่จะได้เตรียมรับมือกับเศรษฐกิจหลังปลดล็อกดาวน์เพื่อจะสู้กับโควิด -19